เป็นไงมวนเพลงไหลหลับไปกันเด้อ
กลับเข้ามาสู่บรรยากาศความเป็นอีสานบ้านเฮาณหม่องนี้ฟาโรห์ฟาร์มพี่น้องครับยายจื้นฟังเพลงหลายหลับแล้ว เออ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  นอนซะละโอ้ยนอนซะยายหลับตาหลานสิคอม
กูฟังอยู่เด้อ
<laughs> เจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วยตะกี้เอาแม่ ฮะ
นอนตลาดจังไหนเดี๋ยวนี้
ว่านอนซะยายหลับ
ไม่ ใหญ่เถ่าประเด็นที่ว่ายายอยู่
ตะกี้เจ้าน่ะกล่อมข่อยนอน เว้าสู่ฟังในตะกี้ก็นอนข่อยดื้อบ่ยาย
โอ้ยเถียงหน้าจังสิล่ะ
อยู่หน้าเฮานั่น
มันสิรับเนี่ยก็บ่ได้รับเช้าดึงขาไปยามันตกเถียงหน้า
เออครับ
เอาขึ้นใส่อู
ไผดื้อแห้งบ่แม่ ไผดื้อแห้งบ่แม่
กระดื้อนั่นแล้วเอาขึ้นใส่อูสินอนก็บ่นอนเด้
เออ
มันสิเสียบไปแน่
เออ
ผู้แม่ใหญ่มันเย็นแม่นบ่ล่ะอยู่เถียงหน้าอยู่ทงสิหลับเสร็จแล้วผู้แม่ก็นอนหลับ
เออ เออเออ
ตั้งว่าโตลงไปเล่นขี้ตมอยู่ตะหึงไปเอามาล้างเอาขึ้นมาใส่อู
เจ้าก็รับว่าเจ้าติ
โอ้ย
เออ
ผู้เฒ่าเนาะอากาศจังสิมันก็รับดีแล้ว
ลม ไม่บ่อยแห้งดับเร็วมันมา
คำกลอมมันก็เป็นตะฟังแต่เนี้ย
ก็มาในแม่ตะกี้แม่เจ้าก้อมข่อยเออ
นอนสลาลับตาแม่ชีกอมเจ้าบ่นอนบ่ให้กินกล้วยนี่วัตทอง
เออ
เป็นก้อนขึ้นมานี่ล่มวีวีมาโหลด
เออ กล้วยไอ้ต่อ
แม่ไปห่วยไป โอ้ยซิว ตั้งกอมหลับ ตั้งนอน
เออ
เก็บผักเตียวมาใส่แกงเห็ด ไป โอ้โห สามเที่ยวตอนแล้วไม่ใหญ่นี่น้ำตาแตกน้ำตาแตกนอนแล้วบัด
เออ เออรับที่ว่าเออ
หลับ
ฝันว่าบัดนี้
ฝันไปแล้ว
เออฝันว่าจังไหนเนี่ยบอกสู่ฟังเนี่ย
ฝันว่าเห็นเข็มเหน็บอยู่ฝา
เออ
เลยออกมา14
แต่จะได้ก็ได้14
หาฝากับสี่
โอ้ฝาสี่ฝาเฮือนเออเข็มนี่หนึ่ง
เข็มหนึ่ง
โอ้ยตรงโตโพดออก14นี่ติถือบ่บัดนี้
ออกมาเลยจังตีถึง
กูว่าแล้วติ
ว่าแล้วมันเป็นความฝัน
ยาย
ฮะ
ถามเลยเถอะ
หาไปยัง
ข้าวตะกี้เป็นผู้สาวผู้บ่าววัยรุ่นเหมือนกันนั่นผู้สาวผู้บ่าวมาจีบเขาเจ้าสมัยก่อนเขาเจ้าใส่พญาจีบกันบ่
เมียน
ติ
ใส่พญาจีบแล้ว
เออ
หลานนั่งเอ้ย
เออ
ขั้นบ่ใครเมียงทางบ่เห็นทางบ่คือไม่ใหญ่นี่บ่ใครปากใครบอกกับผู้ชายเด้ต้องเลือกเด้
เออ เขาเป็นคนเทียม
พ่อใหญ่แม่ใหญ่นี่พ่อใหญ่พ่อปู่แม่ย่าตัวน่ะ
เออ
พ่อแม่ของยายนี่นะ
จ้ะ
คือเบิ่งดีคนที่ดีที่สุดที่สิมาเอาเป็นเขยเรา
ต้อง
ต้องเบิ่งแล้วเพิ่นให้บอกให้เลือกพ่อบ่แม่นว่าสิเอาคนที่
ครับ
สมเลเทเมาคนน้ำทง <laughs> คนน้ำขางทางมาเป็นผัวเด้
เออ
ต้องเบิ่ง โชวชาติตระกูล
ครับ
พ่อสิเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าได้
เออ
พ่อสิเป็นครอบเป็นครัวพ่อสิได้เพิ่งพาอาศัยได้บัด
ครับ
ยามพ่อยามแม่เฒ่ามานะ
ครับ
ก็โอ้ยไม่ไงบ่ใครปากใครบอกก็ไปเด้
เออผู้บ่าวมาจีบเขาเขาบอกปัญญาต่อยสิ
ผู้บ่าวนี่ เป็นจานตัว
เออ
เราซื้อจานเสมา
ปัญญาเสียมาเออ
จานเสมาเราซื้อออกมาเราก็มาโอ้เราได้ปัญญาเราบอกดีๆตัว
ระวังอะไรแม่
ถามจังไดไม่ไงก็บ่อยากเว้านำแล้วแนวยายที่บ่ใครมักบ่มักผู้ชายที่แบบว่าบวชโดน
เออ เออ
มันบ่ฮู้จักเวียก
เออ
สิมีตั้งแต่ธรรมะ
ครับ
ก็แม่ใหญ่บ่มักแม่ใหญ่ก็บ่อยากผ่านแต่ว่ามาเที่ยวจีบอยู่เป็นปีพุ่นเด้
อ่ะ
เพิ่นก็เอ้ยขึ้นแล้วเฮาบ่เว้านำ หลานนางเอ้ยคันบ่ไขเมียงทางบ่เห็นทางป้องอ่างทางเด้อล่ะเด้อมีแต่ขังป้องไว้ป่าชีดินโดดตายเด้อว่าซั่นเพิ่นว่า
เออ เออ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 
โอ้ยแม่ใหญ่รำคาญหลายแม่ก็เลยเว้าขึ้นป่า
ว่าจะไหนครับ
อย่ามาหวานปากหมอพ่อลอยหมดตายหลายอาจารย์สนอก
เออ เออ
ผู้อาจารย์พ่อใหญ่อาจารย์นี่ก็เลยโอ้ยบ่ได้หวานปากหมอดอก ปากน้ำเน่เว้าน้ำเน่จะสิคือนั่งนกกระจาบหลายว่าซั่นว่าเอ้ยก็บ่อยากใครเว้าแล้วเนาะคันเจ้า
เออ
เป็นผู้เป็นคนแน่ก็สิ หักมากอยู่ดอกอันนี้เจ้าบวชโดนพวกเขาบ่มักเจ้าว่าซั่นว่า
ครับ
แต่ว่าเพิ่นเป็นคนตึกเอาไปมาตายแล้วอีหลี <laughs> ผู้บ่มักมันมักสิได้เด้
เออ
ผู้มักแห้งบ่ได้
มักยังได้อันนั้นเขาว่า
สั่งยังได้นั่น
เออสร้างยังได้อันนั้นเออเออเออ
สั่งคนขี้เรา
แค่ไหนคือเรา
ก็ได้ขี้เรา
เออ
สั่งคน เล่นการพนันก็ได้คนการพนัน
ครับเออ
สั่งคนที่แบบขี้ที่ขี้เหนียวก็ได้คนขี้ที่ขี้เหนียว
<laughs>
เพิ่นโบราณเพิ่นว่าสั่งอันใดได้อันนั้น
ครับ
นี่ แต่ว่าพ่อใหญ่จานเราก็อยู่นำบ่ได้โดนดอก
เออ
เราบ่สำบายตัว
ถ้าเป็นอย่างแม่
เราเป็นโรคเบาหวาน
เบาหวาน
แล้วก็เราเป็นโอ้ยหลายโรค
เออ
แนวเราบ่เคยออกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจนเฒ่าเนาะบวชแต่น้อยบวชแต่เป็นเณร
อืม
จนว่าเฒ่าซื้อออกมาเป็นจาน
ครับ
มาเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าก็ทนแดดทนฝนบ่ได้ไข้ป่วยดุ
ครับ
เราก็เลยอยู่น้ำเฮาบ่โดนดอกโรคภัยไข้เจ็บ
อืม
สร้างมันถอดแต่ตัวน้อยๆบ่ได้เราตายนั่น
แม่นบ่ ป่าอยู่เนาะจังบ่เห็นนี่พ่อใหญ่เทื่อ
แต่พัดนั้นมาแม่ก็บ่เอาผัวจักเถื่อ
โสดเล่นบ่
โสดแล้วเดี๋ยวนี้
บ่เคยจะได้ผู้บ่าวสักหน่อยเด้
บ่เอามาปวดหัว
เป็นหยัง
มันตำรวจก็เติมเบิดให้แน่
เออ
โอนเงินให้แน่ เติมเน็ตให้แน่อยู่หั่น
เนี่ยว่ามันเคยแล้วบ่นี่
ละเคยมาแล้วก็สิเว้าใส่ฟัง
ผู้บ่าวว่าได้ล่ะแม่
นี่ละเจ้าร้อยเอ็ดนี่ละ เจ้าจังหารนี่ละ อำเภอจังหารนี่
ครับ
ผู้บ่าวซ้ำน้อยแต่ว่าเขาก็คือว่าละน้อเล็กน้อย
เออ
มันก็บ่คือผู้เฒ่าละจักน้อยมันก็ ไปมันก็ได้ผู้สาวมา
ครับ
ก็แม่นี่ละเป็นผู้โอนเงินให้มันก็ได้ ตัวเห็นมันใส่
อันหน้าทงที่ขายปีกายปีก้อนขายวัดนอนนี่บ่
ก็หน้าแม่แล้วนี่ ขายให้เศรษฐีเพิ่น
เออ
ก็เลยมาเฮ็ด เพิ่นก็เลยมาเฮ็ดเป็นสถานที่ท่องเที่ยวหม่องนี่ล่ะหม่องนั่งคุยกันอยู่นี่ล่ะ
ล่ำสู่ฟังในปัง
ล่ำอีหยังอะล่ะ
ล่ำมันเมย์ว่าน้ำเนินไหม
โอ้ยล่ะฟ้าเอ้ยฟ้าห้องตึงข้ามเขาพึ่งไปเชียงใหม่สนับสนุนโดยเครื่องดื่มสมุนไพรฮอมดี้ดื่มง่าย ตกมาหอดข้องไฟฟ้าเป็นจะหัวที่ล่ะสิล่ำสู่ฟังฟ้าเป็นสีคึมโฆษณาเองเนาะฟ้าเป็นสีคึมคึมน้ำปลาต้มสุกเด่มๆสำหรับพ่อบ้านแม่เรือนสำหรับท่านที่ชอบทำกับข้าวอย่าลืมใช้น้ำปลาต้มสุกเด่มๆสมควรแล้ว
โฆษณาเองเลยเว้ย ไอ้ส่องไหนนี่เปิดนี้ได้บ่นี่โฆษณาดูโพดแม่
ล่ำไปบอกก็จะได้ไปล่ำ ตามเขาเพิ่งไปเชียงใหม่ตกมาหอดข้องไผ่ฝ่าเป็นสีคึมคึมหัวใจน้อง ห่วงแต่แฟน ห่วงแต่แฟน
ตายแล้วแค่ละบาด
โอ้ย
ตกลงแน่ตกลงกันแน่
ละนา สบู่สมุน สบู่น้ำนมข้าววีฮารา สนับสนุน นี่ละพ่อแม่เอ้ย เมษายนกลายไปแล้วพฤษภาก็มาต่อฝนตกล้นจากจนใบงากระปงมาพวกหลาเอ้ยคิดพอตั้งแต่ข้าวอันพระเยจานเล่าศูนย์ให้อีแม่
อืม
สิฆ่ากันอยู่เด้อ
แล้วมาไถหน้าพอ
เอาเขามาส่ง
โอ้
เกือบเป็นคือกองขอน้อยค่ะแม่
เอาเรื่องราวเป็นไงแม่บอกฟังแหน่
แต่ว่าเรื่องนี้มันคล้ายๆลักษณะแบบกองของใหญ่ขาเมีย
<laughs> เออ
แม่กะยานเราว่าได้กินเขาเนาะ
เออเออเออ
ก็ว่าผัวคิดฮอดผัวอยากให้ลูก
อย่ามันเป็นเรื่องราวของกองละกันแม่
อยาก
ก็เลยเอามาเสียไปไงซะเนาะ
เอาหัวบักใหญ่แล้วได้หาบ เห็นเขาอยู่วัดบ่
จนได้คาดอ๋อต้องง่ายๆนั่น
เห็นกองเขาอยู่วัดบ่
ป้า
นั่นล่ะ แบกหัวซักหัวขวมมันน้ำกันแท้ล้มลูกคู่ขั้นญาติผัวบ่ได้กินใช่เด้
เออ เออเออเออ
มาฮอดมันก็สวยคือว่าล่ะพี่น้อง
เออ
จนตะเว้นง่ายเงยแล้วล่ะโอ้ย4 โมงเช้าผัวก็สิหิวก็สิมาซ่าเฮ้ยยังดอก
ไปใส่
พากองเขาตัวกันแท้ เศร้าจักขี้โตมจัก ที่แรกมันก็บ่หนักแห้งดอก ขี้โตมติดเขา
เออ มันแง่บ่ติ
ว้ายญาติผัวบ่ได้กิน
เออ
ขี้โตมติดเขา
เออ
เศร้าทั้งขี้โตมเอาใส่กองหนักกว่าเก่าบัดนี้หาบตกกันแท้บ่เลิกเรื่อง
อ้าว
มาหอดเท้ามากินข้าวว่าซั่น
เออเออเออ เออ
เหลือบ้องกองเขากับคนเกียกขี้ตมแล้วอ้อมว่าเป็นบุญบังไฟ มาหอด สวนแม่ถือแอกน้อยย่างวีวีมาเลย
เออเออ
แค่ที่สิว่ามึงไม่อยากขึ้นมาสวยแท้กูจะได้ห้านี่ตายก็ได้ย่างเลี้ยวขาเนาะพอกันลูกขึ้นได้ไม่หยังเท้าเจ้าถือแอกมาหยังว่าซั่น
เออ เออ เออ
เมื่อมันเจียกี่ตัวมันจะใส่บ่ฟังบ่ฟังน้ำกูว่าซั่น โอ้เช้าข่อยกันว่าฝ่ามาฟังจังซี่ล่ะข่อยญาติบ่ได้เจ้าบ่ได้อยู่ได้กิน
เออ
เปิดกล้องเขาเกิดขี้ตมเต็มกล้องเขา มันจะกินได้เลยวะเนี่ยกูเสียวตายกันน่าแม่ละแล่นอ้อมทวงอยู่ หน้าใกล้ๆกันเจ้าก็แล่นมาหาม เลยถามว่าเจ้าสิขาอะไรเนี่ย บ่ขาจังได กล้องเขาเอาเขากล้องบางมากล้องบางไงปะนี่กูจะกินบ่ตียังว่าจันยังว่าอยู่ แถมเอาเกียร์ขี้ตมมาพร้อมว่าจันโอ้โห เอาไปเอามาที่ขาไม่ใหญ่ทิ่มแม่
เออ
ก็คือว่าล่ะหักคือเก่าล่ะผัวก็ได้แม่เราสิขาสิตีก็คือเก่า
เออ แล้วงอพอมาแล้วงอบ่บาดนี่แล้วงอเจ้าบ่
ว่าบ่ปากอยู่นำกันอยู่3 มื้อ
ที่เฮ็ดจังได๋เฮ็ดจังได๋เจ้านำกันบ่เนี่ยเอา
ห้วย มื้อนั้นเนาะเพิ่นก็นั่งอันไผ่หญ้าอยู่เกิดเดินบ้านนั่นล่ะ
เออ เกือบตายแล้วเจ้า
ก็เทิงย่านเทิงสันแน่ล่ะคันสิบ่เอิ้นใส่ก็
เออ
สิว่าบ่แม่นผัว
เออ
เฮ็ดแนวกินแล้วมื้อนั้นป่นปลา
เออ
ก็เลยว่า เท้ามาเด้อกินข้าวว่าซั่นเราก็บ่ปากเนาะ
เออ
เอิ้นเที่ยอีกเที่ยสองเท้ามาเด้อกินข้าวมันสวยแล้ว
อืม
มาจังไปไผ่มันหญ้ายังบ่ปากกับพ่อแม่
เออ
ห่วยเอิ้นคนบ่ปากมันแย่กระสุนแล้ว
เออ
มาเด้อไผ่หญ้ากินข้าวว่าซั่น บ่ได้เอิ้นแล้วแม่ก็หันหลังหนีไปบ่ทันโดนไผ่หญ้าว่านมาอีก ตกใส่กลางผ้าเขา ลูกจ้างๆขึ้น
อีตีกันอีกบ่ยันนี่
ไปกินแต่ไผ่หญ้ากูบ่กินน้ำดอกพะละ เขาในบ้านมิดซีรี
เออ
อุ้ยพ่อใหญ่เอาแต่ใจ
เออ
เอ้าสินำเบิ่งว่าพ่อใหญ่เราสิออกมาหรือบ่ออกมาแล้วเขาในบ้านเราเครียดหลายตั้งแต่ทุนละ ให้พี่น้องไปฟังเพลงม่วนๆกับทางรายการของเฮาเนาะเซียงเพ้วเนาะ
ครับผมครับ
สนับสนุนโดยสบู่วีฮาร่า
เครื่องดื่มสมุนไพรนครฟิลฮอมดี้
เครื่องดื่มสมุนไพรเทียนหลง
กาแฟสั้นท
เครื่องดื่มสมุนไพรเจี้ยนคัง
ี น้ำปลาร้าต้มสุกเด้มเด้ม
พร้อมด้วยสารปรับปรุงดิน
โซ เล่